สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่ออาริยาสุขาวัฒนประเสริฐค่ะ วันนี้ข้าพเจ้ามีเรื่องที่จะขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่มากในครอบครัวของข้าพเจ้า เมื่อปีที่แล้วข้าพเจ้าได้ไปค่ายความรักผูกพัน ข้าพเจ้าได้อธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าว่า ข้าพเจ้าอยากจะมีรถส่วนตัว กลับมาจากค่ายความรักผูกพัน ข้าพเจ้าก็ตั้งหน้าตั้งตากับสามีและลูกของข้าพเจ้า ตั้งหน้าตั้งตาที่จะรับใช้พระเจ้า เราไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากในการเดินติดตามพระเจ้า และเราไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากในการรับใช้พระเจ้า แต่สิ่งที่เราได้รับก็คือเราได้กำลังใจจากคนที่เราเคยไปเยี่ยมเยียน จากคนที่เราไปอธิษฐานเผื่อเขาจากการรับใช้นี้ทำให้ชีวิตของเราเติบโตในทางของพระเจ้ามากขึ้น และที่สำคัญพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างมากมาย วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกภูมิใจในตัวของสามีข้าพเจ้ามาก เพราะสามีของข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจที่รักพระเจ้าและมอบถวายกับพระเจ้าจริงๆ ปัจจุบันสามีของข้าพเจ้าได้รับใช้อยู่ในทีมนมัสการด้วย และดูแลส่วนของภูมิศาสตร์ด้วย รวมทั้งตัวข้าพเจ้าเอง เหมือนที่ข้าพเจ้าได้เท้าความตั้งแต่เริ่มแรกในเรื่องการอยากจะมีรถส่วนตัว ข้าพเจ้าก็เริ่มที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อรถมือสองสักหนึ่งคัน เพื่อที่จะสะดวกในการรับใช้มากขึ้น และก็ได้ปรึกษากับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนด้วยกันที่เปิดเต็นท์รถมือสอง ปัจจุบันข้าพเจ้าได้ทำงานอยู่ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ทำจันทร์ถึงศุกร์หยุด2อาทิตย์ แต่ตอนเช้า 5:30 จนถึง 10 โมงข้าพเจ้ากับสามีก็ได้เปิดธุรกิจเล็กๆ ก็คือทำธุรกิจแซนด์วิชสดที่ตลาด นครปฐม ก็มีพี่น้องอยู่คนหนึ่งที่เป็นลูกค้าประจำของร้านแซนด์วิช มาถามมาบอกถึงการซื้อรถ เขาก็บอกว่าอยากจะให้ครอบครัวของข้าพเจ้าไปดูรถในวันเสาร์นี้ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซึ่งข้าพเจ้าก็บอกได้คำเดียวว่าตอนนั้นยังไม่พร้อมแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถที่เขาบอกนั้นก็คือรถมือหนึ่งนะคะ ซึ่งเราคิดว่ายังไม่พร้อมในขณะนี้ แต่ถ้ารออีกสักระยะหนึ่งเราเชื่อว่าพระเจ้าต้องอวยพรเรานะคะ แต่ข้าพเจ้ากับสามีก็ตัดสินใจ ลองไปดูนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เป็นขวัญและกำลังใจในการที่จะ เก็บเงินต่อไปนะคะ แต่พี่เขาบอกว่าให้เรานำเอกสารส่วนตัวไปก็คือบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็หน้าบุ๊กแบงค์เท่านั้นเองนะคะข้าพเจ้ากับสามีก็ไป พอไปถึงที่โชว์รูม พี่ก็บอกว่าชอบคันไหนให้บอกเลยนะคะ เราก็บอกว่าถ้าเรามีเงินเราคงอยากจะได้คันนี้แน่นอนนะคะ เป็น Toyota Vios ป้ายแดงนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แต่เราก็เอาเท่ากำลังของเราที่จะ ผ่อนได้นะคะ เราคาดหวังว่าถ้าพระเจ้าอวยพรเนี่ยทุกอย่างมันก็คงจะได้รับการรับรองจากพระเจ้า แล้วพี่คนที่เป็นลูกค้าแซนด์วิชก็มากระซิบบอกว่า ถ้ามีคนถามให้เราบอกเขาว่า เราเป็นน้องของเขา ซึ่งตอนนี้เขาได้รับสิทธิพิเศษในด้านของพนักงาน มีส่วนลดของเงินดาวน์ จำนวนเกือบ 100,000 บาททีเดียวนะคะ ข้าพเจ้าตกใจมากเลยว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันจริงหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าเขาก็ย้ำบอกว่า ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้โอ้โหข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ชีวิตครอบครัวเราแน่นอนนะคะข้าพเจ้าก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้ชีวิตของเราเกิดผลมากขึ้น ก็ขอให้พระเจ้า ช่วยในเรื่องเอกสาร ช่วยในเรื่องคนค้ำประกันทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อถึงจุดที่ต้องมาเคลียร์เอกสาร เขาก็ ให้ข้าพเจ้าจองเลย วันนั้นข้าพเจ้าก็เลยจองแค่ 1,000 บาทนะคะ จองวันเสาร์ช่วงเย็นนะคะ แล้วคนค้ำประกันข้าพเจ้าก็ไม่มีด้วย แต่เขาต้องการวันนั้นเลย ข้าพเจ้าก็บอกว่าถ้างั้นก็คงจะมีน้าของสามีข้าพเจ้าที่ขายของตลาดนัด ซึ่งไม่มีเงินในบัญชีเหมือนกันนะคะ เหมือนสามีของข้าพเจ้าเลยนะคะ เมื่อข้าพเจ้า ยื่นเอกสารทุกอย่างพร้อมและให้เขาทุกอย่างข้าพเจ้าก็กลับมาบ้านนะคะ พร้อมทั้งให้พี่เลี้ยงอธิษฐานเผื่อด้วย แล้วก็ให้พี่น้อง ในคริสตจักรลูกแกะอธิษฐานเผื่อนะคะ ว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า ก็ขอให้เราได้วีออสป้ายแดงคันนั้นแน่นอนนะคะ ปรากฏว่าเมื่อพอวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ ช่วงประมาณ 4 โมงเย็น เจ้าหน้าที่ของโตโยต้าเขาโทรไปบอกว่าคุณเชษฐาหมายถึงสามีของข้าพเจ้า ไปรับรถได้เลยนะคะ
ผมนายเชษฐาสุวัฒนประเสริฐนะครับ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าจัดสรรจัดเตรียม ผ่านสิ่งที่เรานั้นได้สัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้านะครับ สิ่งที่พระเจ้าให้มาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้อง ถึงแม้วันนี้เรารับใช้พระเจ้ายังไม่เห็นการเกิดผลเห็นการอวยพร ก็ขอให้พี่น้องทำดีต่อไปนะครับ วันหนึ่งพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรให้เราและประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
Motherfucker gentleman.